สวัสดีค่ะ ตัวนี้จะขอนำเสนอเครื่องบรรจุซองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบรรจุซองพร้อมกับขึ้นรูปซองสำเร็จอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้สามารถดีไซน์ได้ทั้งบรรจุเป็นแบบบรรจุผง บรรจุครีม หรือบรรจุของเหลวได้เลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า ห้า หก สอง หก สอง BLN Prosperity ประเทศไทยนะคะ